ในขณะที่นายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทย มาลุมมาตุ้มเกี่ยวกับเรื่องของความยืดเยื้อในการปรับครม.นั้น เส้นทางการเดินของนายกรัฐมนตรีในช่วงห่วงเดือนกรกฎาคม ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยกับดักทางกฎหมายและคดีความครับ
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา
ก็บอกว่านิติสงครามได้นับหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว อยู่ที่ว่านับ10เมื่อไหร่กันนั่นเองตอนนี้ได้นับหนึ่งไปแล้ว
เขาบอกว่านิติสงครามไม่ใช่ธรรมดานะ
ครับ
เป็นเกมโหดครับ
เกมโหดเลยเหรอ
เกมโหด วางระเบิดติดกับดักใส่เท้านายกรัฐมนตรีแพทองธารครับ ถามว่าเปิดสภาจะเจอกับดักอะไร
ครับ
ใหญ่สุดแรกเลยพี่วีนี่
<laughs> คือ
กับดักใหญ่เลย
ก็บอกว่าเนี่ยภูมิใจไทยมาแถลงเรื่องของอภิปรายเนี่ยภูมิใจไทยทางฝั่งของพรรคประชาชนงงฮะ คุณเข้าใจอะไรผิดไหมครับใครเป็นผู้นำฝ่ายค้านอยู่แต่เขาให้อภัยได้ฮะก็บอกว่าเป็นฝ่ายค้านมือใหม่ อาจจะไม่เข้าใจจารีต
นี่พี่วี คนที่พูดคำนี้นะเจ็บช้ำน้ำใจมากสุดไม่ใช่ใครไม่ใช่พี่วีหรอก
ใครอะ
ผลิต
อ๋อผลิต
วัชรศิลป์
อ๋อเหรอไม่เข้าใจ
ฝ่ายค้านหน้าใหม่อาจไฟแรงไปนิดหนึ่ง
คือเพราะสุดท้ายแล้วยื่นเนี่ยต้องยื่นนั่นนะ โอ้นี่เขามีเป็น100 เสียงเลยนะประชาชนก็มี143เองนะ จึงปรึกษาเขาก่อนแล้วมาแถลงนะ
นี่ ประกาศชัดว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเมื่อเปิดสภาสมัยประชุมในวันที่ 3 กรกฎาคมนี้จะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 151 ของรัฐธรรมนูญเลยครับ แต่ต้องอาศัยเสียงคนอื่นมาช่วยด้วยนะ
โดยเฉพาะดูแล้วถ้าต้องได้1 ใน 5ของสสที่มีอยู่คือ495เนี่ยต้องใช้99เสียงเนี่ย ภูมิใจไทย69เนี่ยใช้พรรคเดียวไม่ได้ฮะ
ครับ
ใช้พลังประชารัฐซึ่งมีอยู่19เนี่ย20จริงหายอีกหนึ่งเนี่ยเหลือ19เนี่ยก็ไม่พอนะฮะ ถ้าจะต้องยื่นต้องอาศัยนี่ฮะจากพรรคประชาชนซึ่งถ้าดู3เหตุผลของคุณไอติมพลิตเนี่ย
นี่ ครับ
ผมว่าเขายังไม่เต็มร้อยที่จะอยากอภิปรายตอนนี้นะ
ไม่เต็มร้อย
ไม่เต็มร้อยที่อยากอภิปรายเพราะเขาเพิ่งอภิปรายมา
ไอติมบอกว่า ในแง่ของพรรคประชาชนจะใช้กลไกทางสภาเต็มที่
ครับ
ในการตรวจสอบรัฐบาล มาตรา 151 การอภิปรายทั่วไปมาตรา
152
152 เป็นกลไกในการอธิบายและก็ใช้กลไกสภาจริง
หัวใจสำคัญอยู่ที่ข้อ2ถ้าคุณจะใช้151นะ151คือลงมตินะครับเป็นอาวุธที่ทรงพลังเมื่อเป็นอาวุธทรงพลังเนี่ยต้องยิงให้ตรงเป้า ต้องมีเหตุผลชัดเจน ต้องใช้อย่างแม่นยำเนื่องจากตามรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยมาตรา11เป็นนกลไกที่ใช้ได้เพียง1ครั้งต่อปีสมัยประชุม เพราะฉะนั้นถ้าประเด็นไม่ชัด
นี่
เพราะประเด็นครั้งนี้มีแค่เรื่องของชาตินิยมอย่างเดียวความขัดแย้งไทยกัมพูชาอย่างเดียว
ใช่
ถ้าอภิปรายไปเนี่ยมันจะได้ไหม
ครับ
ทุจริตยังไม่รู้ครม.ก็ยังไม่ตั้งเลยนะอันที่สาม อยากจะสื่อสารไปถึงนายกว่าอยากให้ใช้เวลาช่วงนี้ในการทบทวนการทำหน้าที่ของตนเองในฐานะของฝ่ายค้านก็พยายามที่จะเสนอแนะแนวทางที่ถูกต้องเห็นยังถ้าดู1
ครับ
2 3ผมว่าเขาไม่เต็มร้อย
เอางี้ พรรคประชาชนยืนยันส่งสัญญาณไปเลย
ครับ
คุณยุบสภาเถอะ
ยุบสภา
แต่นายกยังเดินหน้าไปสู่อะไรตั้งครม.เดินหน้าไปการบริหารจัดการไม่ถอยไม่ลาออกไม่ยุบ
ครับ
เพราะฉะนั้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเป็นนกลไกหลักแต่พรรคฝ่ายค้านต้องไปรวมก่อน ตอนนี้ภูมิใจไทยมีเท่าไหร่
69
69 ตามกฎหมายบอกว่าต้องไปอาศัยเสียง1 ใน 5ต้อง99เสียงไปหามาอีก 30จะไปเอาไอ้พลังประชารัฐมา19เสียงก็ยังไม่พอ
ต้อง99เสียง เอามาจากไหน 30จากไหน รายชื่อตอนนี้ก็มี20แต่1เสียงนั้นเป็นใจกล้าทำไปแล้ว
ไปกล้าทำไปแล้ว
ก็เหลือ19
ไม่พอ
โอ้
ต้องไปหามาจากไหนต้องไปหามาจากพรรคประชาชน
ครับ
พรรคเป็นธรรม พรรคอื่นๆหายากแล้วทีเนี้ย
จากอันนี้ได้ไหมจาก พรรค รัฐบาลได้ไหม
จากพรรครัฐบาลคุณต้องออกไปก่อนไม่งั้นถูกขับเนี่ยมติอ่ะ
โอ้ก็บางคนอยากให้ขับอย่างนั้น
ตอนนี้มันจึงเป็นปัญหาใหญ่ในการขึงพืชนายก
ครับ
และประเด็นต่อมา นายกเจอกับดักที่สอง
ครับ
ขึงพืชนายกเนี่ยพี่วีตอนนี้ถ้า155เนี่ย ของสมาชิกทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่นะ495ใช่ไหม
495ก็ใช้99เสียง
ถ้าสสลงชื่อครบ ประธานสภาต้องบรรจุเป็นวาระ
ครับ
นายกจะไม่สามารถยุบสภาได้เลยครับ
คือถ้ารับวาระเนี่ยบรรจุวาระก็ยุบไม่ได้
นี่ ยุบไม่ได้
ซึ่งฟังดูวิปแล้วเนี่ยถ้ามีการรวมเสียงได้สำเร็จ99เนี่ย การอภิปรายน่าจะเกิดขึ้นประมาณปลายเดือนกรกฎาคม ปลายเดือนกรกฎาคม
เห็นไหมล่ะกับดักนี้เจอหนักแล้วนายกรัฐมนตรี
ครับ
ต่อมา ตอนนี้ถามว่านายกรัฐมนตรีจะเจอกับดักอะไรนี่เรื่องเดียวครับพี่วี
ครับ
เลือดรักชาติ
อ๋อถ้าอภิปรายเรื่องนี้เลยเหรอ
ใช่ แผลใหญ่ที่สุดคือภาวะผู้นำของนายกแพทองธาร ตอกลิ่มเลือดรักชาติให้ประชาชนมีแนวร่วมขึ้นมา แล้วแยกน้ำแยกปลา
และ เพราะตอนนี้รัฐบาลพยายามที่จะบอกว่ารัฐบาลกับกองทัพเนี่ยเป็นหนึ่ง แต่ฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคภูมิใจเนี่ยถ้าเปิดอภิปรายนะ
ใช่
ผมเป็นฝ่ายค้านผมก็ทำแบบนี้ แยกรัฐบาลจากกองทัพออก
ใช่
<laughs> และบอกว่าความเป็นผู้นำนายกเป็นยังไงความเป็นรักชาตินายกเป็นยังไงอันนี้ก็ทำถูกต้องแล้ว
แค่นั้นแหละครับ เนี่ยตอกลิ่มขึงพืชนายก
อ่ะ
กับดักต่อมานายกแพทองธารเจอหนักหน่วงอีกเช่นกันนั่นคือเรื่องนี้
วันที่1 กรกฎาคมนี้แหละ
1 กรกฎาคมจะเอายังไงประธานวุฒิสภายื่นไปแล้ว
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ครับ
จากสวที่ร้องขอให้ร้องว่านายกรัฐมนตรีขาดคุณสมบัติวินิจฉัยว่าสถานะเนี่ย สิ้นสุดลงเป็นการเฉพาะตัวหรือไม่
และ
จากกรณีคลิปครับ
ที่สำคัญได้ขอต่อไปด้วยว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วย
ใช่
นะ
ขอหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วย
ถ้ากรณีที่ศาลรับ
กรณีต่อมาตามมาเป็นบ่วงเลยนี่
ครับ
เราเคยบอกว่าด้วยเรื่องของการแปลยติงบประมาณ ที่ในชั้นกรรมาธิการแปลยติออกไป2ชุดชุดหนึ่งเอาไปใช้
ครับ
ดิจิตอลวอลเล็ต
ครับ
35,000 ล้าน ชุดที่2เอาไปแปลยติไปตั้งกองทุน เพื่อผู้ที่เคยเป็นสมาชิกรัฐสภา ซึ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 144 เขาห้ามไว้
และที่มีเรื่องของแปลงงบเรื่องของภัยแล้งด้วยนะ
ใช่
โอ้นี่เขาบอก1144อ่ะ จะใช้เวลาระยะหนึ่งแต่ที่มาก่อนก็คือวันที่1 กรกฎาคมดูซิว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะว่ายังไง
นี่ประธานศาลรัฐธรรมนูญพูดชัดแล้วหนักใจกับเรื่องนี้
เป็นยังไงบ้างครับ หนักใจ
ตอนนี้ให้ตุลาการตรวจสอบข้อมูลให้ครบก่อน
ครับ
หากมีการพิจารณาก็จะออกได้สองทาง รับหรือไม่รับ แต่วันที่หนึ่งจะมีคำสั่งรับได้เลยก็ได้
ครับ
ก็ต้องอยู่ที่ ตุลาการแต่ตรวจเอกสารก่อนแต่รับแล้วนะ ไม่ได้หมายความว่าจะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะเพราะมีหลายกรณี
ครับ
ที่รับแล้วก็ไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่
นี่กรณีง่ายๆเลยตอนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รับและหยุดปฏิบัติหน้าที่
แต่กรณีนั้นพลเอกประยุทธ์ว่าด้วยเรื่องของอายุการดำรงตำแหน่ง
ของ ถูกต้องแล้วก็38วันแต่ก่รณีของนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ย
ใช
รับแต่ไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่
โอ้เส้นทางตอนนี้ของนายกเนี่ยซุ่มเสี่ยงครับ
ดู เนี่ยเขาบอกสุ่มเสียงให้ดู
ซุ่มเสี่ยงเพราะอะไรพี่วีดูดิ
สุ่มเสียงให้ดูที่เสียง ถ้าดูจากเสียงนะฝ่ายค้าน233ฝ่ายรัฐบาลเนี่ย262ไอ้นี่คือเรานับไอ้ที่ฝากเลี้ยงแล้วนะ
ครับ
ไทยสร้างไทยเนี่ยฝั่งนี้เหลือ 1 ไปนู้5นะ
หนึ่งเสียง
ของลุงป้อมเนี่ยพลังประชารัฐเนี่ยจาก20ไปนู้1 แล้ว
มาอยู่นี่หนึ่งแล้ว
นะภูมิใจ69ประชาชน143พลังประชารัฐ19ไทยสร้างไทย1เป็นธรรม1 233
เห็นไหมละ
233ไอ้นี่นับหมดแล้ว
262 รัฐบาล
262 เสียงในสภาตอนนี้เสียง495กึ่งหนึ่งของ495คือ248 262เกินจาก248ไป14เสียง
14 เสียงอย่าลืมว่าเสียงที่แปรเปลี่ยน14
ครับ
เสียงถามว่ารวมไทยสร้างชาติหายไปกี่เสียง
และที่น่าสนใจคือคุณมั่นใจได้แค่ไหนว่ารวมไทยสร้างชาติวันนี้ จะยืนและโหวตกับรัฐบาล ชุมพร3เสียงเนี่ย เขาบอกว่าเลือกตั้งครั้งหน้าให้จับตาอาจจะไปภูมิใจไทย
อันนี้ไม่นับประชาธิปัตย์อีก4
ก็
เสียงนะ
ประชาธิปัตย์อีก4เสียงของท่านนายกชวนท่านบัญญัติเอายังไงไอ้นั้น3กับ4นี้
7
7แล้วนะ
เลย7 เสียงนะ
แล้วคุณวิทยาแก้ววราใดคุณจุติไกรฤกษ์อะ
โอ้ยนี่หนาวอ่ะ
ครับโอ้
กับดักนายกรัฐมนตรีตอนนี้นะ รอวันเดียวคือนายกเดินเข้าไปติดบ่วง แล้วนิติกรรมทางกฎหมาย จะบังคับใช้ของมันเองครับ
ครับนี่ตอนนี้ต้องบอกว่านิติสงครามเริ่มนับหนึ่งแล้วฮะ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ